Begin where it ends, end to begin. Knock on that door so you can get in. And don't mind the time, forget all that's been. Get lost in the park.
สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาสอนนะครับ วิธีเปลี่ยน แบบอักษรนะครับ ก็เป็นแบบ พวก นี่นะครับพวกตัวเลข แล้วก็พวกภาษาอังกฤษครับ ภาษาไทยผมหาไม่เจอนะ ภาษาไทยมันก็จะคง อยู่ลักษณะเดิมนะครับ นี่ครับแบบที่ผมใช้อยู่ ก่อนอื่นนะครับไปตั้งค่านะครับ การแสดงผลนะครับ นี่ครับแบบอักษรนะครับ แบบอักษร ก็น่าจะมี ทุกเครื่องนะครับบางเครื่องก็อาจจะไม่มีนะครับ อ่าวันนี้ อ่า ไปโหลดเจ้าตัวนี้มานะครับนี่ครับ เข้า Play Store นะครับ พิมพ์ไปนะครับ I อันแรกเลยนะครับ ไอ้ตัวสีเงิน ไม่รู้จะมีภาษาไทยหรือเปล่า ก็กดติดตั้งครับ พอติดตั้งแล้วก็ กดเปิดเข้ามานะครับ นี่ฮะ จะเป็น แบบให้เลือกเอานะครับว่าใครจะ เอาแบบไหน น่ารักน่ารักทั้งนั้น นี่นะครับ จะเป็นแบบ อังกฤษ ญี่ปุ่น มันน่าจะมีของไทยนะแต่ว่าไม่มี เนี่ยฮะมีแต่อังกฤษกับฝรั่ง อังกฤษสเปน อังกฤษอาหรับ อังกฤษรัสเซียอะไรพวกนี้นะ ส่วนผมก็ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ อันหนึ่ง นี่นะฮะ ที่ผมดาวน์โหลดไป ก็ดาวน์โหลดแล้วก็จะเป็น แบบนี้เลยนะ ก็ให้กดประยุกต์ใช้นะฮะ พอกดปุ๊บ มันจะ รีบูตเครื่องนะครับ ที่สำคัญเครื่องนะต้อง root ก่อนนะครับ เครื่องต้อง root ประยุกต์ใช้ปุ๊บมันจะ reboot นะครับ restart โทรศัพท์ของเราก็ไม่ต้องตกใจนะครับ พอมัน restart ปุ๊บ ให้เข้ามาที่ ไฟล์ของเรานะครับ เราเก็บไว้ตรงไหน นี่ครับจะเป็น ตัวแบบนี้ พอเราโหลดมาปุ๊บนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่านะ ก็เข้าตัวเดิมนั่นนะครับ การแสดงผล แบบอักษรนะครับ เพิ่มแบบอักษร อ่าอันแรกเลยนะครับ ก็จะนี่นะครับไอฟอนนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยฮะ อันแรกนะฮะอันแรก นี่ฮะไฟล์ของมัน ให้เราคลิกไปปุ๊บ นี่นะฮะ นี่ฮะ ก็ พวกนี้ก็ไม่ไม่เกี่ยวนะเราก็มาตรงนี้ นี่ครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะก็ ให้เรากดใช้ อ่าสมมติว่า นี่ฮะ เป็นแบบอักษรเหมือนเดิมแล้ว เนี่ยฮะมันจะเป็นแบบนี้เราก็คลิกเข้าไปเลย นี่ฮะมันจะบอกใช้แบบอักษรนี้เราก็คลิกตกลง นี่ฮะเรียบร้อยครับ เฉพาะภาษาอังกฤษและตัวเลขเท่านั้นนะครับ ส่วนภาษาไทยเนี่ย ผมผมหาไม่เจอนะฮะ ภาษาไทยก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเพียงแค่ตัวเลขของเราเท่านั้นนะครับ อ่า ก็เป็นว่า จบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย ขอบขอบคุณครับ